ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
เรากำลังกอดกันอยู่หรือเปล่า ฉันไม่รู้สึกถึงเธอแล้ว ถ้าหากฉันพูดออกมาจะฟังดูใจร้ายหรือเปล่า ภาพของเธอกำลังเลือนลางจากความทรงจำฉันและมันไม่ได้ผิดที่เธอที่ยังรู้สึก เป็นเพราะฉันเองที่หมดใจไปง่ายๆฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน เธอไม่ควรต้องเจอแบบนี้ จะไม่ขอให้เธอเข้าใจ ไม่ได้ขอให้เธออภัยกันแค่อยากให้รู้ว่าฉันเสียใจ ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง Hey, yeah, hey. ไม่ได้ขอความเห็นใจ ว่ารู้ว่าที่ฉันทำมันก็ยากจะให้อภัยแต่ถ้าจะเกลียดกันในวันสุดท้ายก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้ไม่สิ่งดีที่ฉันนั้นสมควรจะได้แต่มันคงจะไม่ใช่ฉันหรอกเธอไม่ควรจะรั้งต่อฉันเองก็แค่เหงาในทุกๆครั้งที่เขาไปพลั้งกอดจำเอาไว้แค่นั้นพอจะไม่เพียงเท่านั้นพอให้มันจบลงตรงนี้แต่มันไม่ได้ผิดที่เธอที่ยังรู้สึก เป็นเพราะฉันเองที่หมดใจไปง่ายๆฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน เธอไม่ควรต้องเจอแบบนี้ จะไม่ขอให้เธอเข้าใจ ไม่ได้ขอให้เธออภัยกันแค่อยากให้รู้ว่าฉันเสียใจ ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง ไม่ได้ขอความเห็นใจ มันก็คงจะจริงที่ฉันมัน ไม่มีหัวใจ เธอเคยเป็นคนนั้นคนที่เป็นเหมือนกับเส้นชัย แต่มันในวันนี้ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปและมันไม่ได้ผิดที่เธอที่ยังรู้สึก เป็นเพราะฉันเองที่ ใจไปง่ายๆฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน และเธอไม่ควรต้องเจอแบบนี้ จะไม่ขอให้เธอเข้าใจ ไม่ได้ขอให้เธออภัยกันแค่อยากให้รู้ว่าฉันเสียใจ ที่ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผม ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมในเพลงนี้ก็จะมีทั้ง 1 ห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมเล่นคล้ายกันแต่ว่าตัดบางส่วนออกไปแค่นะครับผมก็มาดูวิธีการเล่นในแบบ 1 ห้องกันก่อนนะครับผมจังหวะการเล่นใน 1 ห้องนะครับ ผมก็จะวงกลมสีชมพูนะครับผมก็จะเล่น ลองท่องตามกันนะครับเบส3 2 3 1 3 2 3ลองท่องจังหวะตามกันนะครับ เบส3 2 3 1 3 2 3อีกรอบครับท่องตามกันเบส3 2 3 1 3 2 3ทีนี้ก็ดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับ คอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด C เบสเป็นสาย 5 ก็จะเล่น 5 3 2 3 1 3 2 3คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับตุงตุ้งที่คอร์ด E minor เบสเป็นสาย 6 ก็จะเล่น 6 3 2 3 1 3 2 3 คอร์ดไปครับ A minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor เบสเป็นสาย 5 ก็จะเล่น 5 3 2 3 1 3 2 3 คอร์ดไปครับ D minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด D minor เบสเป็นสาย 4 ก็จะ เล่น 4 3 2 3 1 3 2 3 ส่วนคอร์ดต่อไปนะครับ D ก็จะเล่นเหมือน D minor นะครับ ก็คือจะเล่น 4 3 2 3 1 3 2 3 ผมก็จะเขียนคอร์ดใดคอร์ดหนึ่งไว้นะครับ ไม่ D minor ก็ D ไม่ต้องงงนะครับผมคอร์ดต่อไปครับ G ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G เบสเป็นสาย 6 ก็จะเล่น 6 3 2 3 1 3 2 3ส่วนที่การเล่นในแบบครึ่งห้องนะครับ ก็จะเล่นเหมือนกับ 1 ห้องเลย แต่เราจะเล่นแค่เบส3 2 3 จะเล่นเหมือน 1 ห้องเลยนะครับ แต่จะเล่นแค่เบส3 2 3 อีกรอบนะครับ จะเล่นแค่เบส3 2 3ผมยกอย่างสัก 2-3 คอร์ดก็แล้วกันนะครับ เพราะก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นที่คอร์ด C ใช่ไหมครับ เราก็จะเล่นแค่ 5 3 2 3 แค่นี้นะครับผม อย่างเช่นที่คอร์ด A minor เราก็จะเล่นแค่ 5 3 2 3 หรือเช่นที่คอร์ด G นะครับ ก็จะเล่นแค่ 6 3 2 3 ก็คือเล่นเหมือนกับ 1 ห้องแต่จะเล่นแค่เบส3 2 3 แค่นั้นเองนะครับผม เพื่อนก็ลองทำเข้าใจดูนะคะว่า 1 ห้องเล่นยังไง ครึ่งห้องเล่นยังไงนะครับ แล้วก็จะเล่นตามผมได้ทั้งเพลงนะครับสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ก็ทำเข้าใจก่อนว่า 1 ห้องเล่นยังไง ครึ่งห้องเล่นยังไง ลองมาฝึกเกาช้าๆก่อนนะครับ แล้วก็ลองลด speed เล่นตามผมดูพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปเล่นตามเลยนะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับ สู้ๆนะครับ ได้แน่นอนฝึกบ่อยๆครับ ไปเลยครับเล่นด้วยกัน
One, two, three, four.
5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 4 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 5 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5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  3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 6 3 2 3 1 3 2 3 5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  3 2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  3.
3 1 3 2 3
5
3 2 3
6
3 2 3
5
3 2 3 1 3 2 3
4
3 2 3 1 3 2 3
6
3 2 3 1 3 2 3
5
3 2 3 1 3 2 3 ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม